พรวนดินกันเสียให้หมด จะปลูกข้าวโพดสาลี
สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดลำปางนะครับ วันนี้เรามีงานติดตามนะ งานปรับปรุงนะครับ สนามหญ้าของสโมสร ลำปาง เอฟ ซี รถม้ามรกตกันครับ งานในวันนี้นะครับก็เป็นงานทำการเกษตรนะ คุณลุงอาลีบอกแบบนั้นนะครับ งานที่ว่าก็คือการ calling นะครับ พื้นสนามหญ้าทั้งหมดทั้งสนามนะครับ จริงๆก็คือเอ่อเป็นการพรวนดินเนาะ เพื่อจะใช้สำหรับให้หญ้าเนี่ยมีระบบระบายน้ำที่ดี แล้วก็ระบายอากาศบนพื้นดินที่ดีนะครับ เนื่องจากว่าสนามมีการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับ ทำให้เวลาฝนตกหรือว่าเวลาใช้งานไปนานๆดิน หรือว่าทรายที่อยู่ด้านใต้ของหญ้าเนี่ยก็มีความแน่นนะครับ ทำให้การเจริญเติบโตของหญ้าเนี่ยไม่ค่อยได้ดีนะครับ และทำให้เอ่อหญ้าเนี่ยไม่ได้มีรากที่หยั่งลึกลงไปในดินนะครับ ทำให้เวลาใช้งานก็จะเอ่อเรียกว่าสามารถที่จะหลุดออกมาได้ง่ายนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นกองทรายนะจำนวนถึง สี่สิบ คิวนะครับ เป็นทรายล็อตแรกที่จะนำเข้ามาเรียกว่า top sand นะ บริเวณด้านหน้าของสระของสนามนะครับ ที่เรากำลังหลังจากที่การ coring เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมีการ top ทรายนะครับ เพื่อจะให้มีระยะนะเติมเข้าไปนะครับ ในดินที่เกิดการพรวนหรือว่าทำ coring เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีทรายเข้าไปแทรกอยู่ในพื้นดินที่มันเคยแน่น มันก็จะโปร่งขึ้นนะครับ ช่วยให้เวลาหญ้านะครับ แทงรากใหม่เนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นด้วยครับผมที่เห็นนี่ก็เป็นรถนะที่ช่วยในการกระจายทรายนะครับ เพื่อทำ top sand ที่เราเห็นกันในสนามนะครับ เราจะทำอย่างนี้ทั้งสนามทั้งหมดนะครับ และทำอยู่ สอง ครั้งนะครับ ครั้งละ สี่สิบ คิวนะ ก็อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่จะทำครั้งสนามนะครับ ทำอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นกลางๆเดือนหน้านะ เราจะทำอีกรอบหนึ่งหลังจากที่หญ้ามีความสูงและมีความแน่นพอสมควรแล้วนะครับ เราจะทำ top sand กันอีกครั้งครับผม หลังจากที่เรา calling เสร็จ top sand เสร็จนะครับ ก็ถึงเวลาของการใส่ปุ๋ยนะ เพื่อบำรุงหญ้าที่ไม่แน่ใจว่าเคยได้รับปุ๋ยครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะครับ เป็นสูตร สิบห้า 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 นะครับ เราจะใส่แบบนี้นะครับ สิบหก กรัมต่อตารางเมตรนะครับ ทั่วทั้งสนามเลยครับผม ในระหว่างที่รอนะครับหญ้าได้รับการบำรุงนะครับ ได้รับการ เติมปุ๋ยเติมน้ำนะ เติมทรายด้วยนะครับ ระหว่างนี้ก็มีการเก็บในรายละเอียดเนาะ ในบริเวณของรอบๆสนามหญ้าที่เคยรกนะครับ ขอบสนามที่ไม่คมนะครับ ก็มีการตกแต่งนะ รวมถึงรางระบายน้ำนะครับ ตอนนี้ก็มีการลอกรางระบายน้ำ ยังมีงานให้เราทำอีกเยอะนะครับ ในช่วงระหว่างที่รอการ ต้อนรับนะ การมาเยือนและการเปิดสนามของฤดูกาลใหม่นะครับ เพราะที่นี่คือสนามกีฬา จังหวัดลำปาง รถม้ามรกตครับผม